สวัสดีครับ ชื่อกางเขนนะครับ หรือว่าชื่อจริงพนมกรใจกว้างครับ
ฉันไม่ได้จะมาให้เยียวยาอะไร ฉันต้องการแค่มาเอ่ยคำลาสุดท้ายหยดน้ำฝนบนหน้า ใช่น้ำตาที่ไหน
ก็คือจริงๆแล้วอย่างเพลงแรกที่ซิงเกิลแรกที่ปล่อยมาเนี่ยเริ่มจากการเป็นผู้เสียหายครับ คือผมโดนหลอกในแง่ของการทำเพลงนี่แหละครับแบบหลอกว่าเดี๋ยวจะมีคนนี้มาตีกลองให้นะ คนนี้มาเล่นกีตาร์ให้นะ แล้วก็แบบมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้น มันก็มีผู้ที่มาช่วยชีวิตของเราไว้นั่นก็คือพี่คิงชนาวิทย์นั่นเองนะครับ เพลงแรกเนี่ยไปอัดเสียงที่สตูของพี่คิงพอดี พี่เขาก็เลยแบบช่วยครับ ช่วยทั้งในเรื่องของไปหาตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ
แปลว่าจริงๆในความโชคร้ายเราก็ยังเจอความโชคดีอยู่
ใช่ครับ อาจจะเป็น ความโชคดีในโชคร้ายก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้
ฉันไม่ได้จะมาให้เยียวยาอะไร ฉันต้องการแค่มาเอ่ยคำลาสุดท้าย
ตัวเพลงผู้เสียหายเนี่ยเกิดขึ้นหลัง จากคดีดังคดีหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ เป็นคดีที่แบบโหดังทั้งประเทศนะครับ แล้วมีคำว่าผู้เสียหายเกิดขึ้นมากมาย ก็เลยได้ไปคุยกับพี่โตนราธิปปานแร่ครับ พี่โตที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับมีเนย ก็ได้คำคำหนึ่งมาคือผู้เสียหาย ช่วงนั้นกำลังดังนะครับ ก็เลยเกิดจากตรงจุดนี้แหละครับ เกิดจากชื่อเพลงก่อน แล้วก็ค่อยขยายไปว่าผู้เสียหายยังไงนะครับ ในเพลงก็จะเล่าถึงเป็นผู้เสียหาย ทางใจ นะครับ แต่ถ้าใครจะฟังแล้วอินไปถึงตัวเองที่เป็นผู้เสียหายทางกายทางการเงินด้วย อันนี้ ก็ได้นะครับ แต่ว่าในเนื้อเพลงจะเล่าถึงผู้เสียหายทางใจมากกว่าครับ
เมื่อรักมันจบก็ให้มันกลบก็ให้มันฝังในใจเพราะฉันรู้ว่าคนไม่มีค่าไม่มีสิทธิ์รังอะไรเส้นทางที่ไม่บรรจบบาดเจ็บเพราะเขาบันดาลให้เราเป็นทางผ่านเป็นแค่ขั้นบันไดเป็นผู้เสียหายไม่ได้เสียชีวิตไป อาจจะเสียเธอแล้วก็ต้องเจอความเสียใจ ที่ต้องมาเพราะอยากมาเห็นเขาไม่ได้จะมาเพื่อ
จริงๆแล้วเนี่ยการทำเพลงการร้องเพลงเนี่ยก็คือ ทำมาตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลายมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือทำมาตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนมีช่วงหนึ่งที่เราต้องหลุดออกจากตรงนี้เพื่อไปทำในสิ่งที่เราต้องทำต้องเป็นนะครับ ก็เลยไม่ได้โฟกัสตรงนี้ จนกระทั่งโอเคมันน่าจะถึงเวลาละ เดี๋ยวจะแก่เกินไป เดี๋ยว <laughs> จะทำไม่ไหวนะครับ ก็เลยกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่ามันสนุก มากเลยนะครับ สนุกในการที่ สมัยนี้ครับเวลาการทำเพลงมันง่ายกว่าสมัยก่อนหมายถึงว่า ทุกคนเป็น content creator ได้ เราอยากจะทำคอนเทนต์อะไรเราสามารถคิดได้แบบไม่มีกรอบเป็น freedom ในปัจจุบันครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยเวลาถ้าจะมีเพลงเพลงหนึ่งอาจจะต้องแบบผ่านค่ายเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับถึงจะทำได้อย่างเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันนี่คือแบบโซเชียลมีเดียอะไรมันเปิดกว้างทุกคนทำได้อะไรเงี้ยครับไม่จำเป็นต้องอยู่ค่ายเพลงก็สามารถทำเองได้นะครับความแบบ mass ดังไม่ดังอาจจะไม่ขึ้นอยู่กับว่ามีค่ายหรือไม่มีค่ายนะครับเนาะก็เป็นแรงบันดาลใจว่าโอเคเราก็ทำได้อะไรเงี้ยครับก็เลยลุกขึ้นมาทำ ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำกดดันไหมผมไม่ได้รู้สึกกดดันว่าผมจะต้องทำแล้วโหมันจะต้องแบบเปรี้ยงป้างเนี่ยคือทำเพื่อสนอง need ตัวเอง <laughs> เป็นสิ่งที่เราชอบนะครับเป็นสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้วนะครับก็ทำเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าถามว่าประสบผลสำเร็จไหมแค่ได้ทำผมก็รู้สึกว่ามันประสบผลสำเร็จแล้วล่ะสำหรับผม
จะมาเพื่อขอความเห็นใจไม่ต้องเป็นห่วง ไม่คิดทวงเวลาไว้เธอรักใครอยู่ฉันรู้ดีฉันไม่ได้จะมาให้เยียวยาอะไร
คือผม ตอนที่เข้ามาอยู่ค่ายแรกๆเมื่อปีที่แล้วนะครับในซิงเกิลแรกเนี่ยผมพยายามแยกแบบ ไม่เอามาเกี่ยวข้องกันเลยแบบว่า งานหมอฟันก็งานหมอฟันงานร้องเพลงก็งานร้องเพลงคือ ใครที่มาทำฟันก็จะไม่รู้ว่าผม มีเพลงหรืออะไรเงี้ยคือผมพยายามแยกเลยแยกขาดไม่อยากให้คนรู้หรืออะไรเงี้ยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วพอผ่านมาช่วงหนึ่งที่เราได้ไปออกงานอะไรต่างๆนานารู้สึกว่ามัน การที่ทุกคนรู้ทุกอย่างหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ จนทุกวันนี้จน จะเกิดเพลงใหม่เนี่ยก็เลย ทำคอนเทนต์ที่เป็นแบบเอาสองอย่างมารวมกัน ก็คือเป็น live session เป็น cover อะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ในห้องทำฟันเลย <laughs> ก็แปลกดีครับผมก็น่าจะไม่มีใครเคยทำผมก็ลองทำเลยครับเอามารวมกันเลยแบบก็ไม่ต้องแยกละนะครับก็ให้ทุกคนรู้ไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมช่วงแรกๆแปลกๆไหม
แปลกๆไหมแปลกครับแปลกเพราะว่าทุกคนที่อยู่ในที่ทำงานเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกสาขาไหนก็ตามเขาก็จะแบบ มีการแซวมีการอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกแปลกๆอยู่ว่าเขาจะมองเราไม่เหมือนเดิมเนาะเขาจะมองแบบคือปกติเราก็เป็นคนแบบเล่นๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพออย่างนี้มันก็มันก็รู้สึกแปลกดีอีกแบบนึงครับแต่ตอนนี้ก็ ทุกคนก็ชินเฉยๆไปแล้วนะครับต้องบอกว่า <laughs> จริงๆแล้วผมเป็นหมอทางด้านการผ่าตัดรากฟันเทียม ก็ คนไข้แฟนคลับทางด้านหมอฟันผมจะเป็นแฟนคลับแบบสวผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ได้ค่อยฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าแฟนคลับที่เป็นแบบ ฟังเพลงก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคนละกลุ่มกันนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนเวลาถ้ามีคนไข้มีคนมาทำฟันเนี่ยเด็กผู้ช่วยอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเรียกคุณหมอมีเพลงนะผมก็แบบโอเคเขาก็อาจจะมาฟังเพลงผมมากขึ้นการทรีตต่างกันไหมการทรีตก็ต่างกันนะครับอันนี้คือแบบ เยียวยา ด้วยฝีมือเราอันนี้เยียวยาด้วยเสียงเพลง <laughs> คือทำปุ๊บกลัวคนไม่ฟังไหมไม่ครับคือทำปุ๊บแค่ปล่อยไปผมรู้สึกของมันแบบ success มากรู้สึกมันสำเร็จแล้วคือแบบโอเคมีผลงานมีเพลงของเราเองปล่อยอยู่ในช่อง YouTube นะครับหรือว่าปล่อยตามสตรีมมิ่งต่างๆคือ แค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามันสำเร็จแล้วความสำเร็จบางคนไม่เหมือนกันบางคนโอ้โหสำเร็จต้องไปราชมังต้องขึ้นราชมังสำเร็จอันนี้ก็คือ passion ที่นับถือว่าเขามี passion อย่างนั้นเราก็มี passion อย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าแค่เราปล่อยไปมันผมก็ถือว่าสำเร็จแล้วแค่ได้ทำ
ฉันไม่ได้จะมาให้เยียวยาอะไร ฉันต้องการแค่มา เอ่ยคำลาสุดท้าย
ฝากผลงานเพลงนะครับเพลงซิงเกิลที่2นะครับซิงเกิลเพลง ผู้เสียหายนะครับจะเจ็บปวดแค่ไหนจะ โดนใจแค่ไหนเดี๋ยว ตามไปฟังกันได้นะครับสามารถ ค้นหาได้ใน YouTube นะครับหรือว่า ในโซเชียลมีเดีย ทุกแพลตฟอร์มนะครับผู้เสียหายจากกางเขนครับ